สวัสดีค่ะ ต่อจากคลิปเมื่อกี้เนี่ยนะนักเรียน ตอนนี้เรามาถึงหน้า 41 แล้วนะ 41 เรื่องการอ่านออกเสียงร้อยแก้วและร้อยกรองนะคะ เตรียมตัวคีย์ตามที่ครูบอกนี่นะ การคีย์ตามคือคะแนนของคุณ ดูนะคะ การอ่านออกเสียงคืออะไร อ่านออกเสียงก็แน่อยู่แล้วนักเรียน มันก็จะต้องเปล่งเสียงออกมาให้ทำไมคะ ให้คนอื่นฟัง แล้วก็เป็นกระบวนการ ต่อเนื่อง ระหว่างสายตา สมองและการเปล่งเสียง สมองดู ปากพูด โดยทั่วไปแล้วเนี่ย การอ่านออกเสียงเนี่ยนะคะ เป็นการ อ่านให้ผู้อื่นฟัง เช่น การอ่านนิทานให้เด็กฟังนะคะ การอ่านหนังสือพิมพ์ให้ผู้ใหญ่ฟังนะ การอ่านรายงานให้ผู้บังคับบัญชาฟังนะคะ อีกหน้าหนึ่งนักเรียนไปหน้า 42 หน้า 42 นี่คือ พอและวันนี้พอ การอ่านออกเสียงนะคะ นักเรียนมีทั้งหมด 3 ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทแรกเลยก็คือการอ่านออกเสียงแบบธรรมดานะการอ่านออกเสียงแบบธรรมดา ก็คือการเปล่งเสียง เปล่งคำหรือข้อความเนี่ยให้ผู้อื่นฟัง เราเนี่ยจะต้องเข้าใจสารเสียก่อน แล้วก็เปล่งเสียงให้ชัดเจน เสียงพยัญชนะ เสียงสระ เสียงวรรณยุกต์ ควบกล้ำต้องมาให้ชัดนะคะ เว้นวรรคตอนให้ถูกต้องนะ ต่อไป การอ่านตีบท อ่านตีบทก็คือเหมือนว่าเราสมมติอารมณ์นั้นนะนักเรียน ถ้า บทเศร้าเราก็ต้องใช้น้ำเสียงแบบเศร้าๆนะคะ ให้มันเหมาะสมกับ บทที่เราสื่อสารออกไปนะ บทหัวเราะสนุกสนานนักเรียนก็ต้องใส่แบบฟีลลิ่งแบบสนุกสนานตื่นเต้นนะคะ ให้คนฟังเนี่ยเกิดอารมณ์ร่วมกับเรา ยิ่งถ้าเป็นบทเศร้านะนักเรียนพูดให้คนฟังน้ำตาไหลได้นี่ถือว่านักเรียนตีบทแตก ต่อไปค่ะ การอ่านทำนองเสนาะนะนักเรียน การอ่านทำนองเสนาะเนี่ยมันก็คือการที่เราอ่านกลอนเนี่ยเน้นเสียงสูงสูงต่ำต่ำเนี่ยให้มันเกิดความไพเราะนะคะเกิดความไพเราะเสนาะหู ทำให้เกิดสุนทรี ในการฟัง บทตัวอย่างด้านล่างเนี่ยนะนักเรียนมันเป็นบทตัวอย่างการอ่านออกเสียงร้อยแก้วนะคะ เรื่องเรือลำหนึ่งอะไรเนี่ยแหละ ขีดหนึ่งขีดก็คือหยุด จังหวะออกเสียง
คือหนูเอาผ้าสีส้มกับสีเขียวแกะมา
ขีดสองขีดก็คือหยุดจังหวะออกเสียงที่นานกว่านิดหนึ่ง เดี๋ยวนักเรียนว่างๆนักเรียนก็ลองอ่านดูนะคะ แล้วเดี๋ยว
ผืนเดียวแล้วพี่แล้วก็พลาสติกข้างหน้า
เจอกัน วันพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้การอ่านในใจนะจ๊ะ
หน้าโต๊ะน่ะ
บ๊ายบาย วันนี้2คลิปนะ 2 คลิป 3 หน้า